เฮ้ยดูตีโปตีก็เอ้ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนลุมเลยทีนี้
ขอก่อนโทร จิ๋วว่ะโอ้ยยืดสุดตัวเอ้ยท่ามันตลกอ่ะ
เหมือนแมวขาขาขาพิการนะ
สติกเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Sticker Store
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โจแจ๊บกันสิ
โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เบสแจ๊บค่ะ นี่หลังจากที่เราย้ายบ้านกันมา เราก็ไม่ค่อยมีที่ดิน
ใช่
เราพยายามเพาะปลูกต้นตำแยแมว ให้มันได้มากที่สุดและใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดผลของการพยายามของเรานะคะ จนทำให้ ตำแยแมว หนึ่งจุดสี่ เมตรมั้งใกล้ถึงเบ็ดเบ็ดหน้าประมาณ
เออ
หนึ่งจุดห้าเจ็ด ตำแยแมวเป็นสมุนไพรที่ทำให้แมวมันเคลิ้มนะคะ แล้วมันชอบมากคล้ายๆกัญชาแมว
อืม
ต่างกันนะ ลองไปดูย้อนเทปเก่าๆได้ว่าแมวมีผลลัพธ์ยังไง และเราก็ทำการดามมันนะคะ ไม่ให้มันตายไปซะก่อน เพราะปลูกในการอย่างนี้เขย่าเขย่ามัน แล้วมันก็จะมีเม็ด เม็ดพวกนี้พี่เห็นนี่
อ่า
มาดูตรงนี้
นี่นี่นี่ดูเนี่ย
โห เยอะมาก
เพิ่งเขย่าเลย
เอาไปลงดินนะ แป๊บเดียวมันก็โต
ใช่
อ่า แตนแตนแตน
เมื่อกี้ตีมันกินข้าวอยู่อะ แล้วพอมันได้กลิ่นนี้มันก็แบบ ออกมาเลย
อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งนี่แล้วความจริงมันต้องถอดไอ้นี่ก่อน หักไอ้นี่ทิ้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะจิ๊กจิ๊กโอ้ยอุ้ย โทรแบ่งให้คนอื่นบ้างดิ
เฮ้ยดูตีโปตีก็เอ้ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนลุมเลยทีนี้
ขอก่อนโทร ขอก่อนโทรเร็ว เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีไหม มองไกลๆ
เอา อยู่ตรงนี้ โทรก็แย่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง แน่แน่ ดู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 
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
อะไรแล้วตำแย
เฮ้ย
<laughs> เขียวอะ
เขียวโอ้โหยิ่งโอ้ยังเขียว ดู
มาแล้วแมวโจตบดิตบดิตบ <laughs> แต่เป็นเอาเอา
ดูความอ้วนของมัน ดูความอ้วนของมัน
เฮ้ยจับอย่างนี้มันยังไม่ปล่อยเลยนะ
ดูดิเดินหน้าถอยหลังก็ได้เลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อร่อยมากอร่อยมาก
ทำไมหน้ามันดูทรมาน เริ่มคุ้นชินแล้วครับ
ดูหลังดูหลัง
โอ้ยน่ารัก
จะเอาอ่ะ
เออพี่ลองพี่ลองออกไปใกล้ๆดิ
เฮ้ยนี่นี่นี่เอา
ไม่เอามันจะตบมันจะตบ
เอาแบ่งกันเอาแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันมันตบหัว
อยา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 มัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จะกินอ่ะไม่ให้กินจะกินนะไม่ให้กิน
แบ่งกันสิแบ่งกันโอ้ดูจิกหัวไอ้ติ๊บดิ ติ๊บหัวล้านเพราะงี้มั้งเนี่ย หลังจากให้ความเพลิดเพลินของแมวในบ้านเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนต้นนี้ เอาไปให้แมวในซอย
อ่า
ซึ่งเหลือน้อยมาก
<laughs>
ผอมลงนะ
นั่นสิ
แล้วก็แผลเต็มตัวเลย
โชคโชน ช่วงนี้ มาแล้ว โหมันกินเลยวะพี่มันกัดดังก๊อบก๊อบเลยอะ
แก๊บแก๊บเลยอ่ะ ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว เพลินลูกเอ้ย
<laughs>
เพลินลูกเอ้ย
อุ้ย
อ้าว
ทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะ
คืออะไรอ่ะ ติดคอ
อุ้ยพี่ดูนี่มันเอาเล็บจิกไปตรงก้านเลยอะ
เออว่ะ เอาเอาติดเว้ยติดเว้ย
<laughs>
พี่ว่ามันไม่ตั้งใจแล้วล่ะ
โอ้ยตัวนั้นก็ล้มละอ่ะอ่ะอ่ะ
มือมันล้มแล้วล้มแล้ว
ดูไม่จิ๋วดีกว่าโอ้ยยืดสุดตัวเอ้ยท่ามันตลกอะ
เหมือนแมวขาขาขาพิการอะ
เออ
Skip to my Lou, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
<laughs> ออกฤทธิ์แรงนะครั้งเนี้ยตัวนี้แสดงอาการเยอะเลยเราตั้งชื่อมันว่าไอ้จิ๋ว
ไอจิ๋วถูกต้อง
เพราะอะไรอะ
เพราะแต่ก่อนมันตัวเล็ก
เออ
ตอนนี้ ก็ไม่โตนะเป็นแมวที่ดูไม่โตนะนี่แก่แล้วนะ
แต่มันอยู่หลายปีนะเนี่ย
สองปีสามปีแล้วนะตัวเนี้ยมึงไม่เดินแล้วเนี่ยจิ๋ว
<laughs> เอาโอ้โหล้มล้ม
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
เราย้ายกันมาข้างบนนะครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะได้เข้มข้น
คืออะไร
เนี่ย
พี่ดูนี่ นี่ตุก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  ตุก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 
แคทนิปกัญชาแมวแห้ง นะครับ เทลงบนเขียงนะครับ
มันดูเหมือนมากเลยนะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้คุ้นๆแฮะ
เขียงอันเนี้ยเอามาทำฐานโมเดล
เออ
เออเอามา
อย่าเข้าใจผิดกันนะ
เดี๋ยวเขาจะผิดเอามาโปะปูนทำอะไรเป็นไดโอรามาได้มาดูนี่รู้มันรู้มันรู้ลุกเลย
ชอบมากกว่าตำแยอีกนะเนี่ย อุ้ย มันขูดเขียงเลยโอ้ยล้มแล้ว มันมันยืนทับเขียงเลยอะโอ้ ล้มแล้ว เออโหเอาทั้งสองอย่างเลยนะ
ลำยองแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะไม่กินตำแยกินกัญชาแมวก็ได้มา เอาเอาเอาตกทำไม
ตายเลย
เอาเอาเอาสองอย่างเลย โอ้โทนี่
หลังจาก test นะครับตำแยแมวแบบต้นกับกัญชาแมวแบบแห้ง ผมรู้สึกว่า catnip อะกัญชาแมวแบบแห้งอะเอฟเฟกต์แรงกว่า
อืม
นะ ดูจากความเคิร์มของอีโท ดูความอ้วนของมัน
โอ้โห ดูพุง
ดูพุงอีโท ดูดูตูดนั่ง ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งใน Facebook และก็ YouTube ด้วยช่อง JAB Studio อย่าลืมด้วยนะ สติกเกอร์ไลน์ก็มีนะ ตอนเด็กๆขาด
อืม
เอาไว้ส่งเล่นกันกับพวกเล่นของเล่นน่ะ
ครับ
เออเขาจะเข้าใจกันสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับ
To my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo,
Loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.